สวัสดีครับ วันนี้มาส่งงานติดฟิล์มใสกันรอยนะครับกับ TOYOTA Fortuner นะครับผม คันนี้เป็น Legender นะ แต่ว่าแปลงข้างหน้าเป็นโฉม GR Sport นะครับผม คันนี้ก็จะติดฟิล์มใสกันรอย เคลือบเซรามิก 10H และก็พ่นกันสนิมซิก้านะครับผม เรื่องแรกเลยเรามาดูเรื่องความสวยงามก่อน ดู body รอบคันก่อนนะครับ คันนี้มีการพ่นกันสนิมด้วยนี่ ซุ้มล้อก็จะดำๆแบบนี้เลย เวลามองก็จะ clean นะครับ body ก็ดำนะครับ ซุ้มล้อก็ดำล้อก็ดำนี่ก็มองก็จะสวยงามและ clean มากๆนะครับผม แล้วก็เพิ่มเติมคันนี้ มีฟิล์มใสกันรอยภายในด้วยนะครับผม นี่ ข้างล่าง สวยมากๆเลยนะครับ ดูไกลๆออกมาก็จะเห็นว่ามันจะค่อนข้างที่จะ clean นะครับผมเราจะเข้ากันมากๆกับการพ่นกันสนิมด้วยนะครับ แล้วก็ติดฟิล์มใสกันรอยด้วย ล้อก็สีดำอีกนะครับ clean มากๆเลยนะครับ รอบคันเงามากนะครับผมเพิ่มเติมนะครับคันนี้ อันนี้เป็นชุดแต่งเพิ่มเขาเนาะเวลาเบรกก็จะมีไฟตรงภาษาอังกฤษพวกนี้ ชิ้นนี้จะไม่ได้ถอดนะครับนะแต่ติดฟิล์มก็อาจจะต้องมีการผ่าให้มันคล้องจองกับ ตัว พลาสติกที่เขาซีลมาพวกนี้นะครับมันอาจจะไม่ตรงนะว่าเขาติดตั้งมาไม่ตรงเราก็ต้องทำแบบให้มันล้อกันนะครับผมนี่โลโก้มีการถอดติดฟิล์มเสร็จแปะเข้าไปใหม่นะครับสวยงาม สีดำนะครับดูแลยากนะครับแนะนำติดฟิล์มใสกันรอยนะครับผม โดนหงโดนหินอะไรเงี้ยกันได้กันริ้วรอยนะครับเช็ดถูผ้าเอยอะไรเอยเงี้ย สีดำนิดนึงครับผ้าแค่แข็งอ่ะเช็ดนิดนึงก็เป็นรอยแล้วเพราะนั้นติดฟิล์มใสกันรอยผมแนะนำเลยนะครับผม ดูรอบคันสวยมากเงามากนะครับโลโก้ด้านหน้ามีการแกะนะครับติดฟิล์มเสร็จติดเข้าไป สเกลเหมือนเดิมเป๊ะ 100% นะครับผมอ่ะมาดูในงานติดตั้งดีกว่าคันนี้ลูกค้าเลือกฟิล์มใสกันรอยเป็น Gold Series นะครับผมมีความหนา 195 ไมครอนนะครับ Hydrophobic มีนะครับ ก็สามารถที่จะ ทนมลภาวะต่างๆได้สูงเลยนะครับผมงานติดตั้งมาดู พับได้พับชิดได้ชิดนะครับพับได้พับชิดได้ชิดคืออะไรนะครับพับได้พับคือพวกขอบพวกมุมเนี้ยเราจะพับฟิล์มเข้าไปด้านล่างนะครับชิดได้ชิดก็คือมุมแคบต่างๆเนี่ยเราจะชิดที่สุดเราจะไม่ตัดให้มันอยู่เป็นปริ่มประมาณนี้เราจะยัดเข้าไปให้ชิดที่สุดเลยนะครับเวลาเราล้างรถหรือมือสัมผัสเนี่ยมันจะไม่เจอรอยต่อนะครับผม เพราะไม่เจอรอยต่อข้อดีคืออะไรเวลาเราล้างหรือเวลาเราไปใช้บริการที่อื่นฉีดน้ำเนี่ยน้ำมันจะไม่เข้านะครับผมแต่ถ้าเราติดเสมอขอบปริ่มๆอย่างนี้เลยนะครับเวลาฉีดน้ำหรือเขาล้างเราไม่รู้เพราะพนักงานบางทีรถมันเปื้อนทั้งคันเขาไม่รู้หรอกว่าติดฟิล์มไม่ติดฟิล์มเขาฉีดปุ้มมันเด้งเลยนะครับเพราะนั้นทีเนี้ย ถ้าร้านไม่มีความรู้หรือว่าเราอาจจะไปล้างร้านที่ไม่ใช่ร้านประจำเราเขาไม่รู้ว่าติดฟิล์มมาเขาก็ฉีดเพื่อทำความสะอาดแล้วอาจจะเกิดการเด้งอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยการติดฟิล์มใสกันรอยต้องคำนึงถึงเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับซึ่งเราใส่ใจเรื่องพวกนี้นะครับผมชิ้นด้านหน้าทั้งหมดติดหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านล่างนี้ตรงนี้ ชุดตรงนี้ติดหมดเลยนะครับติดให้หมดนะครับแล้วสังเกตได้ว่าจะชิด นะครับมันอาจจะไม่ชัดนะครับเพราะว่า มันสะท้อนกับความเงามันก็จะเบลอๆหน่อยนะพวกนี้มุมพวกนี้นะครับเราชิดหมดนะฮะจะไม่เห็นขอบของฟิล์มเลยนะครับ จะไม่เห็นขอบของฟิล์มเลย เราจะพยายามติดให้มันเนียนที่สุดนะครับนอกจากเรื่องการ protection กันรอยกันหินกันเรื่องนี้เราก็ต้องคำนึงถึงเรื่องความสวยงามด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าติดไปแล้วขอบมุมเนี้ยนะครับบางร้านเนี่ยผ่านะครับผ่าใหญ่เกินก็อาจจะเห็นรอยการผ่าเนี่ยพอใช้ไปเรื่อยๆเวลามันสกปรกมันก็จะเห็นชัดว่าเอ้ยคันนี้มันติดฟิล์มมานะครับพวกร่องพวกเนี้ย เนี่ยเราก็จะเนี่ยจับอย่างเงี้ยไม่เจอนะฮะเพราะว่าเราพับเข้าไปด้านในนะครับพับเข้าไปด้านในเลยนะครับพับเข้าไปด้านในนี่เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเลย ตรงนี้ฮะ โฟกัสไหมอ่ะนะครับพับเข้าไปด้านในมันจะไม่เห็นนะครับพวกนี้มุมพวกนี้ นะครับบางที่เขาก็จะผ่าฟืดอย่างนี้ไว้มันก็จะเว้าตรงนี้แต่ของเราจะไม่มีนะครับพยายามจะไม่ให้มีทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ใช่ว่ายากกว่าอะไรนะครับแต่มันเป็นเรื่องของการใช้งานนะครับก็กลัวว่าลูกค้าใช้งานแล้วแบบไปชงไปฉีดหรือไปล้างหรือถูแล้วมันอาจจะทำให้เด้งอาได้นะครับผมมุมขอบต่างๆสำคัญนะครับมุมขอบต่างๆพวกนี้ นะฮะเก็บอย่างดีนะครับเก็บอย่างดีเลยนะครับเราต้องละเมียดทุกจุดนะครับไล่ลงมาฮะ จะไม่มีเด้งอ้าเลยนะครับจริงๆฟิล์มคือเลยมาประมาณนี้แล้วพับเข้านะครับผมพับเข้านี้เราก็จะตัดเก็บ ให้อยู่ขอบประมาณนี้เราจะไม่เข้าไปลึกเกินนะครับอยู่ขอบประมาณนี้อยู่เส้นนี้เลยมาต่อกันนะครับผมในส่วนของภายนอกนะครับผมหลังจากที่เราดูขอบประตูไปแล้วนะครับบริเวณภายนอกนะครับคิ้วพวกนี้เราจะมีการยกออกนะครับยกขึ้นนะครับเพื่อยัดฟิล์มเข้าไปนะครับพอยัดฟิล์มเข้าไปทีเนี้ยมันก็จะเก็บรายละเอียดได้ดีนะครับผมก็จะไม่เห็นเลยว่าตรงนี้มีขอบฟิล์มนะครับ ก็จะ พวกเคลียร์เรื่องฝุ่นได้ด้วยนะครับติดตั้งก็จะสวยงามนะครับผม ชิ้นนี้ลูกค้าไม่ได้ติดกันสาดนะครับเราก็ติดเต็มถึงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ หลังคาก็มีการติดนะครับ ติดฟิล์มหมดแล้วนะครับพวกขอบพวกมุมเราเก็บหมดนะครับสปอยเลอร์ด้านหลังก็มีการติดแล้วนะครับขอบมุมพวกนี้นะครับจะไม่มีรอยต่อเลยนะครับผม ติดเป็นชิ้นเดียว pattern เดียวเลยนะครับ มาถึงบริเวณด้านหลังเช่นกันนะครับ พวกนี้ติดหมดเลยนะครับเห็นไหมฮะขอบพวกนี้จะไม่เห็นฟิล์มเลยนะครับ จะไม่มีฟิล์มเลย มีฟิล์มนะครับแต่ว่าเราพับเข้าไปหมดนะ อย่างนี้เข้าใจง่ายนะครับเก็บให้หมดเลยนะครับผมสำคัญนะครับงานติดตั้งนะครับ อาจจะช้าหน่อยนะครับของเราใช้เวลา1สัปดาห์เลยครับแต่มั่นใจเลยว่าทุกส่วนเนี่ย สวยงามแน่นอนนี่พวกขอบนี้หาไม่เจอแน่นอนครับ เราซ่อนนะฮะซ่อนให้หมดเลยนะครับหาไม่เจอแน่นอน รูปแบบนี้ก็ไม่เจอนะครับ นี่ นะครับวนมาดูหน่อยฟิล์มภายใน นี่ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ เป็นแบบซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์นะ ติดให้หมดทุกชิ้นเลยนะครับผม ครบจบภายนอกภายในเบาะหนังเคลือบให้กระจกเคลือบให้ห้องเครื่องเคลือบให้ช่วงล่างเราพ่นกันสนิมนะครับผมแต่พ่นกันสนิมไม่ได้อยู่ในโปรนะครับราคาคิดแยกจากกันนะครับ จบ ครบแบบนี้นะครับ Zhane Car Spa ยินดีให้บริการเลยนะครับ